สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการใช้ตัว OKI Microline 790 Plus นะครับสำหรับการนำไปใช้ในการปริ้นลอกลายนะครับสำหรับผู้ที่เปิดร้านสักอยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสามารถ ทำได้นะครับ แล้วก็รองรับด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ กระดาษที่ผมใช้นะครับเป็นกระดาษ ชนิดนี้นะครับ นะฮะก่อนอื่นนะครับก็ต้องมีลายนะครับลายในระบบ คอมพิวเตอร์เสียก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเครื่องก็ทำหน้าที่ปริ้น นะทำหน้าที่ปริ้นอย่างเดียวนะครับ ส่วนภาพจะคมหรือไม่คมก็อยู่ที่ ความสามารถของการปรับแต่ง ภาพนะครับ ไม่ว่าจะใช้ Photoshop หรือว่าโปรแกรมอย่างอื่นนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านได้กระดาษอย่างนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งบางท่านก็จะรู้จักดีนะครับ ก็จะมี Copy อยู่ด้านในนะครับ นะอย่างนี้นะครับ วิธีการใส่นะครับ ด้านนี้ด้านหน้านะครับ ถาดที่ท่านได้เนี่ยก็จะเป็นถาดรับ A4 นะครับ ถาดนี้นะครับ นะโอเคนะครับ ตั้งตรงนี้ในส่วนนี้นะครับ อาจจะตั้งโดยการใช้กระดาษ A4 ธรรมดาเสียก่อนนะครับ นะก็อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทดลองปริ้นอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ หรือนะก่อนที่จะใช้กระดาษ ลอกลายนะครับ อย่างนี้ โอเคนะครับ ส่วนในการใส่นะครับ ด้านบนนี้เป็นด้านบนนะฮะด้านนี้เป็นด้านบน ฉะนั้นเมื่อเวลาใส่นะครับ ท่านจะต้องคว่ำลงอย่างนี้ จากนั้นทิ้งลงไปเลยครับ เข้าไปในตัวเครื่องแล้วนะครับ จากนั้น สั่งปริ้นครับ โอเคนะครับ ก็จะค่อยๆออกมานะครับ อันนี้ผมตั้งเซตให้เต็มหน้า A4 นะส่วนใครจะตั้งยังไงนะครับ ก็ขึ้นอยู่การฝึกฝนเหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมบอกใช้กระดาษธรรมดาก่อนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เปิดออกดูนะครับ เปิดออกดูนะครับ นี่ครับ นี่ นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการสาธิตตัว OKI Microline 790 Plus ในการนำไปใช้ปริ้นลอกลายนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ